ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
คริส หอวัง อวดซีนแซ่บ แค่วันพีซสีขาวตัวเดียวก็ทำหลายคนซี๊ดแรง ยังคงแซ่บเวอร์เบอร์แรงไม่มีแผ่ว สำหรับดาราสาวคริส หอวัง หรือสิริน หอวัง ล่าสุดเจ้าตัวอวดความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำวันพีซสีขาวสดใส ที่เว้าลึกอวดสรีระที่เผ็ดเกินต้าน ซึ่งมาพร้อมกับลีลาท่าโพสสุดเย้ายวนร้อนแรงริมสระน้ำ งานนี้บอกเลยทำเอาหนุ่มๆเห็นแล้วร้องอื้อหือกันเพียบ ไม่เชื่อก็ตามมาส่องความฟาดของเธอกันเลย สำหรับสาวคริส หอวัง เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 25 ปี โดยการเริ่มจากการถ่ายโฆษณา จากนั้นไปศึกษาต่อทางด้านการเต้น โดยเริ่มเรียนการเต้นบัลเล่ต์มาตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบ จากนั้นหันมาเรียนอย่างจริงจังแบบมืออาชีพ จากนั้นมาเป็นดีเจประจำคลื่น 104.5 เฟเรดิโอ ควบคู่กับการสอนเต้นรำที่ International School บางกอก และยังเป็นพิธีกรทางชิคแชนแนลช่วงแฟชั่นแอนด์มิวสิก มีผลงานถ่ายแบบนิตยสาร แสดงในมิวสิกวิดีโอ เป็นต้น พรีเซนเตอร์สินค้า เป็นนักร้อง จนในปี พ.ศ. 2551 ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ อีติ๋มตายแน่